เจริญสุขสวัสดี ท่านผู้ชมผู้ฟังวิถีธรรมวัดป่าภูรังเมธารามจังหวัดชัยภูมิ พุทธสถานแดนสงบทางพ้นทุกข์ของชีวิตวันนี้ ก็นำบรรยากาศการปรับพื้นที่ สร้างลานปฏิบัติธรรม หน้า ศาลาพระมหาธาตุเจดีย์ เบื้องต้นก็จะปรับพื้นที่ให้มันสม่ำเสมอแล้วก็เอาดินเข้าอีกประมาณ ห้าร้อยเที่ยว ห้าร้อยคันรถนะคันรถละ สามร้อยบาทท่านใดจะร่วมทำบุญก็เชิญเด้อตอนนี้ดินเก่าก็ สไลด์หายไปเกือบจะหมดแล้วขอดินใหม่อีกห้าร้อยคันรถ นะท่านใดจะเป็นเจ้าภาพร่วมบุญก็ ติดต่อเข้ามาที่ ช่อง YouTube ช่องนี้เลยก็ได้หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ เก้าศูนย์แปดสองเก้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดหรือจะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยก็ได้นะ สำหรับคลิปนี้ก็ร่วมบุญสร้างลานปฏิบัติธรรม ขนดินเข้าวัด ห้าร้อยคันรถคันรถละสามร้อยบาท เนื้อที่ตารางก็ประมาณสัก สองพัน ตารางเมตรนะประมาณนี้ สองพัน ตารางเมตร ก็จะต้องใช้ดินใช้หินอยู่ประมาณสักห้าร้อยคันนะท่านใดจะ ร่วม เป็นเจ้าภาพก็คันละสามร้อยบาทนะสามร้อยบาทสามร้อยบาทติดต่อเข้ามาเลยนะ รวมบุญกันขนดินเข้าวัด เหมือนดังได้ขนสมบัติเข้าบ้านแหละเนาะอ๋อสาธุสาธุสาธุเนี่ย ท่านใดจะเป็นเจ้าภาพก็ร่วมบุญได้เด้อ สาธุโมทนา สร้างลานปฏิบัติธรรมให้คนได้มานั่งภาวนาสวดมนต์ไหว้พระเจริญทานศีลภาวนาเป็นบุญเป็นกุศล แก่ชีวิตของเรานี่หลวงพ่อใหญ่ นั่งแผ่บุญตรงลานธรรมตรงนี้นะสาธุสาธุสาธุ